มาเด้อมื้อนี้มามีมะข้อ มะข้อถุงหนึ่ง ถุงใหญ่ ถุงใหญ่เลยนี่มะข้อ นี่ มะข้อ เจอหน่วยแรกกับหน่วยเน่าเลย <laughs> โอ้ยพี่น้อง นี่ เป็นอะไรพี่น้องเป็นตากินบ่ ยำเปลือกมันกันนะ อืม อืม แต่บ่กล้ายำ บ่กล้ากลืนในมันดอก และเข้าห้องน้ำ อืมอืม กลืนแล้วในหนึ่ง <laughs> นี่ช้ำๆเลย หมักข้อช้ำๆเลยนี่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  ช้ำๆ จิ้ม อือหือ บ่กล้ากลืนอืม ช้ำๆเลยมัก หมักข้อ เป็นผลไม้นะครับผม รสชาติเปรี้ยว อืม เม็ดใหญ่ ถ้าใครได้กินเนี่ยโอ้ยอร่อย อืม อืม อืมอืม พยายามหาลูกใหญ่อยู่ แต่ไม่มีลูกใหญ่อืม อืม อืม เจอแล้ว อืม ช่ำๆ อืม เห็นไหม ตะขอครับผม ตะขอ ภาษาอีสานเขาเรียกมะข้อ อือหือ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับผม